พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi เอ แปด ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
โต year on year แล้วลดลง Q on Q แต่ออกมาดีเกินคาดอีกแล้วเนี่ยสามไตรมาสเนี่ยผมทายผิดตลอดเลย รอบนี้ดีกว่าคาด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ คนที่ดีกว่าคาดจะมี บี บี แอล มี เอส ซี บี มี เค เค พี โอ้ เค เค พี นี่แบบสวิงมากเลยนะสวิงแบบดีมากแย่มาก
โอ้โฮ
แล้วก็ไทยเครดิตคำถามคือ
อา
อะไรที่ทำให้งบออกมาค่อนข้างดีหนึ่งเนี่ยอย่างที่อีกบอกเลย ลดค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน อันนี้มันช่วยไม่ได้เนาะเพราะว่ารายได้ไม่โต อันนี้ก็ไปโทษเขาไม่ได้ เพราะว่าสินเชื่อไม่โตเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนั้นพอสินเชื่อไม่โตสิ่งที่ ผู้บริหารแบงก์จะทำยังไงถึงจะรักษาการ การทำกำไรอ่ะก็คือลดค่าใช้จ่าย ซึ่งคนที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ เอส ซี บี รอบนี้ เอส ซี บี มาดีเกินคาดประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพราะว่าการลีนค่าใช้จ่ายการดำเนินงานลงค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมมองว่าโอเคนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการดำเนินการโดยตรงไปที่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น แล้วถ้าฟังคุณอาทิตย์ท่านพูดแหละท่านก็เปรียบเทียบชัดเจนแล้วว่าไอ้การไปทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยแบงก์ทางด้านนู้นเนี่ย ตัว cost to income ratio แล้วมันต่ำกว่า old fashion มาก old fashion หมายความว่าการทำธุรกิจผ่านสาขาพนักงานเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเราดูจากธนาคารทั่วไปเนี่ยจะมี cost to income ratio ประมาณสัก สี่สิบ ต้นๆ ถึง สี่สิบ กลางๆ แต่ว่า digital banking อ่ะต่ำ สามสิบ นั่นหมายความว่าถ้าใครเกียร์ไปทางเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยระยะยาวๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการลดต้นทุนการดำเนินงาน ซึ่ง เอส ซี บี เนี่ยทำได้ชัดมากในไตรมาสนี้ ข้อที่สองเนี่ยคือเรื่องของ mark to market ในพอร์ตลงทุน อันนี้ บี บี แอล กับ K-Bank เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี มาจากอะไร มันก็มาจากตลาดหุ้นที่ตลาดหุ้นค่อนข้างดีนะต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยาแล้วก็ทำให้หุ้นปรับขึ้น มันก็เป็นผลดีในแง่ของการลงทุนในตราสารทุน ดอกเบี้ยก็เริ่มส่งสัญญาณขาลง ก็เป็นผลบวกในตราสารหนี้ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ เอ่อ บี บี แอล เนี่ยชัดชัดกว่าที่เราคิดไว้ก็คือมีกำไรจากพอร์ตลงทุนที่เป็น mark to market เนี่ยดีกว่าที่คาดการเอาไว้ สุดท้ายก็คือสำรองหนี้คนที่เห็นสำรองหนี้ปรับตัวลงค่อนข้างมีนัยยะมีสองคนคือเกียรตินาคินโอ้โหเกียรตินาคินนี่แบบสวิงมากเลยเพราะว่าสำรองหนี้ที่เคยทำเอาไว้และให้ไกด์ไว้เนี่ยไตรมาสสามเนี่ยเขา lean ลงเยอะมากซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดรายละเอียดว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ไทยเครดิตน้องใหม่เนี่ยซึ่งในครึ่งปีแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าผลงานเขา underperform ต่ำคาดมากตั้งแต่ IPO แต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยสำรองหนี้กดลงก็ทำให้ ตัว เค เค พี และไทยเครดิตเนี่ยผลงานออกมาดีเพราะว่าสำรองหนี้ลดลงก็สามสาเหตุหลักครับที่ทำให้รุ่นนี้กำไรของแบงก์ออกมาในโทนที่ดีกว่าที่คิดไว้ครับตัว gross เอ็น พี แอล เนี่ยจริงๆทั้งทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยโตเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบ alarming นะก็ถือว่าเอาอยู่อ่ะอยู่ที่ว่าใครจะจัดการยังไงก็คือมันจะมี เอ็น พี แอล inflow outflow เขาก็อาจจะมีการซื้อซื้อซื้อขาย เอ็น พี แอล ออกไปบ้างหรือว่าตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์หรือปรับโครงสร้างอันนี้มันเป็น norm ที่แบงค์ทำอยู่แล้วดังนั้น เอ็น พี แอล เอ็น พี แอล เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบน่ากังวลแต่ที่เราเห็น เอ็น พี แอล ratio ของบางแบงก์อ่ะขยับขึ้นเนี่ยมันมาจากฐานโลนที่ต่ำลง เท่านั้นเองครับมันเลยทำให้เห็นภาพตรงนี้ฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้เองก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตราบใดก็ตามที่แบงก์ยังคงใช้นโยบายลดขนาดงบดุล
อื ม
ลงเนี่ยแล้วลดไปที่ตัวสินเชื่อเพราะว่าไม่อยากเสี่ยง เอ็น พี แอล เนี่ยเอ่อ เอ็น พี แอล ratio อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นเพราะฐานที่ใช้ในการคำนวณแหละลดลงเพราะว่ารอบนี้สินเชื่อของกลุ่มเนี่ยลดลงไป หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เก้าเดือนเนี่ยลบ
อืม
หนึ่งจุดห้า ปีนี้เดิมทีเราทำโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่เหลือโกดละ ก็คือไม่คิดว่าปีนี้สินเชื่อแบงก์จะโตแล้วไปลุ้น คิว สี่ นะว่าจะโตได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ย pain point สำคัญเลยของแบงก์แล้วของประเทศตอนนี้ก็คือว่าแบงก์เนี่ยไม่ปล่อยสินเชื่อ ก็จะมีปัญหากับคนที่ต้องการเงินที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยการไม่ปล่อยสินเชื่อแหละเป็นวิธีการเอาตัวรอดด้วยการคุมหนี้เสียแต่ จากนี้ไปเนี่ยพี่เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยแบงก์จะเปลี่ยนยุทธวิธีละ จะโตสินเชื่อเพราะดอกเบี้ยขาลง อ่าดอกเบี้ยลงเนี่ยที่ผ่านมาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแค่แบงก์ไม่เจอ เอ็น พี แอล ดอกเบี้ยขึ้นราคาสินค้าก็สูงขึ้น margin ก็ถ่างแค่นี้แบงก์ก็ทำกำไรดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับแต่พอดอกเบี้ยเริ่มขาลงเนี่ยการใช้ยุทธวิธีเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้ต้องกลับด้านครับต้องกลับมาเป็นปล่อยสินเชื่อซึ่งอาจจะเห็นสินเชื่อแบงก์น่าจะดีขึ้นประมาณสักไตรมาสสองปีหน้าเป็นต้นไปเพราะว่านโยบายทางการเงินจะมีผลประมาณสักหกเดือนแล้วจากนี้ไปเนี่ยแบงก์เองพอเจอผลกระทบจากดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจะต้องไปโต volume มากขึ้นแต่โต volume มากขึ้นเนี่ยก็ต้องเน้น คุณภาพดีไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยดูต่อไปว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สินเชื่อก็คงจะจะอยู่ในทิศทางที่ชะลอตัวแต่พี่เชื่อว่าในทิศทางดอกเบี้ยขาลงเนี่ยแบงก์ก็คงจะต้องมองหาตลาดละก็คือ น่าจะมีการเพิ่มการเติบโตสินเชื่อมากขึ้นสักประมาณสักปีหน้าคงจะได้เห็นนะครับ
เราจะเห็นว่าธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยตอนที่เขาลดฝั่งของเอ่อเงินกู้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยจริงๆลดลงมากระจึงเดียวมั้งศูนย์จุดคือครึ่งเดียวอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ใช่ไหมครับหลายๆแบงค์นะเอ่อแต่ก็ไม่ได้ลดฝั่งของเอ่อเงินฝาก
เงินฝาก
อ๋อมีมีมี
ครับ
บี บี แอล มีท่านนี้นะครับเขาบอกมี
บีบีแอลลดใช่
บี บี แอลลดอ่าใช่ไหมครับเออจริงๆหลักหลักมันเป็นยังไงพี่อ่า
ใช่ คือ คือคือรอบนี้ พี่คิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ตอนแบงก์ประกาศลดดอกเบี้ยแล้วหุ้นลงก็เพราะว่าแบงก์ประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้ ไม่ลดเงินฝาก ก็ทำให้มันเสียประโยชน์ถูกไหมคือลำพังการลดดอกเบี้ยเงินฝากแบงก์ใหญ่ก็เสียประโยชน์อยู่แล้วนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณลดแต่กู้ไม่ประกาศลดฝากเนี่ย
ครับ
จะเสียประโยชน์มากกว่าที่คิดแต่พี่เชื่อนะว่าเขาอาจจะรอดูสภาพคล่องในตลาดก่อนให้แน่เพราะเชื่อว่ายังไงแล้วนะดอกเบี้ยเงินฝากก็คงลดแต่ว่าจะลดเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้การปรับลดดอกเบี้ยรอบนี้ก็จะ ไม่ไม่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ portfolio เช่น บี บี แอล ลด ดอกเบี้ยเงินกู้ของ corporate มากกว่ารายย่อยแต่ว่า K-Bank รายย่อยมากกว่าเงินรายย่อยอาจจะมากกว่า corporate ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ strategy ของแต่ละที่เนาะแต่ว่าการลดดอกเบี้ยรอบนี้ก็ห้าบิปถึงยี่สิบห้าบิปก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นใครลดยังไงแต่เงินฝากเนี่ยมีแต่ บี บี แอล ที่ลดดอกเบี้ยเงินฝากไปดอกเบี้ยออมทรัพย์เพราะว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ของ บี บี แอล นั้นสูงกว่าเพื่อน สูงกว่าชาวบ้านฉะนั้นเนี่ยก็แค่ลดลงมาให้เท่ากับระดับที่เพื่อนๆเป็นเท่านั้นเองก็จะทำให้ Impact ของ บี บี แอล อาจจะอาจจะต่ำกว่าเพื่อนนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าในช่วงแรกเนี่ยการลดดอกเบี้ยน่ะจะเป็นลบ กับ นิม ของแบงก์อยู่แล้วยกเว้น เค เค พี Tisco ที่น่าจะเท่ากับหรือได้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าแบงก์ใหญ่ยังไงก็ต้องเสียประโยชน์ก็เลยทำให้ไตรมาสสี่จะเป็นไตรมาสที่เห็น นิม ลดลง แล้วคำถามคือดอกเบี้ยจะลงอีกไหมอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ทำให้กลุ่มแบงก์เองเนี่ย ก็จะมี overhang แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า เดาใจยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เนาะคาดการณ์ว่าแบงก์จะลดแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยนะเดือนธันวาแต่ว่ามันลดตุลาก็จะมีผลต่อการปรับลดกำไรประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเดือนธันวาเกิดกนง.ใจดีลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องบอกกันนะว่าปีหน้ากำไรแบงก์เนี่ยคงไม่โตเลย คงไม่โตเลยนะครับแล้วก็อาจจะนิมอาจจะไปแย่กว่าที่คิดไว้เพราะว่าส่วนตัวพี่คิดว่าดอกเบี้ยลดถึงครั้งไตรมาสสี่แล้วก็อีกหนึ่งครั้งไตรมาสหนึ่งงั้นถ้าเกิดว่าบนสมมติฐานตรงนี้กำไรแบงก์จะเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดธันวาคมกนง.ลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่เดาเรื่องเบื้องต้นเลยนะปีหน้ากำไรแบงก์คงไม่โตก็จะมีผลต่อการที่ต้อง selective หรือว่าการน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่เกิดขึ้นอันนี้ตรงนี้ก็จะก็จะมีผลที่เกิดขึ้นแต่ว่าเดือนธันวาจะลดไหม พี่ว่าเขาก็ต้องรอดูเขาอาจจะต้องรอดูเรื่องเรื่องของเฟดท่าทีของเฟดแล้วก็พี่ยังเชื่อว่าการเลือกตั้งสหรัฐห้าพฤศจิกายนเนี่ยแม้ว่าตามสถิติน่าอีกเขาจะบอกว่าหลังจาก การเลือกตั้งสหรัฐสามเดือนเนี่ย SET Index จะปรับขึ้น ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายคือ ตลาดหุ้นจะตอบรับในเชิงบวกที่เกิดขึ้นแต่รอบนี้เองยังไงก็ต้องดูอีกเหมือนกันว่าว่าจะเป็นยังไงรวมถึงนโยบายที่จะเกิดขึ้นของตัวดอกเบี้ยด้วยฉะนั้นเนี่ยพี่ก็มองว่าธันวาคมพี่มองว่าคงดอกเบี้ยครับส่วนตัวพี่นะครับแล้วก็สหรัฐลด ยี่สิบห้า บิปสองครั้งแล้วก็ อีกสี่ครั้งในปีหน้าตาม Fed dot plot ของเราลดหนึ่งครั้งแต่ว่าพี่ตั้งข้อสงสัยครับอีก เดี๋ยวอีกคงจะเห็นว่าหลายคนจะมาพูดว่าตอนนี้ bond yield สหรัฐระยะยาวเนี่ยพุ่งขึ้นชันมากๆเลย
ครับใช่
ทำให้ตลาดหุ้นตลาดตลาดหุ้นเนี่ยปักหัวลงแต่ว่าพี่ตั้งข้อสงสัยนี้อีก
สี่กว่าละ
ตอนที่เราเห็น two ten spread ติดลบเนี่ยคนกลัว recession ใช่ไหมเพราะว่าคนไปใช้สถิติอดีตว่าเวลา
ใช่ครับ
two ten spread เป็นลบเนี่ยหุ้นจะเข้าสู่ recession นักลงทุนทั่วโลกก็ call recession call recession กันหมดเลยมีบางรายอ่ะที่มองว่าเอ้ยมันไม่ใช่หรอกตอนนี้น้ำหนักของ hard landing อ่ะน้อยมากค่อนข้างจะออกไปในโทน soft landing แต่ว่า จะจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ hard landing ตอนนี้ใน consensus เนี่ยค่อนค่อนข้างน้อยแต่ถ้าอีกมองไปประมาณสักกลางปีหน้าหรือปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็น normal yield curve ละ หมายความว่าอะไรตอนนี้ถ้าอีกดูนะสามสิบปีเนี่ยจะแซงสามเดือนแล้วนะถูกป่ะจะแซงแล้วนะ เอ่อนั่นหมายความว่าถ้าเราอนุมานว่าเฟดลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งโดยที่ไม่สนใจการเลือกตั้งสหรัฐเป็นยังไงนะ อีกอาจจะเห็นสิบปีเนี่ย แซงหน้าสามเดือนนะ เพราะอะไร
อื ม
เพราะตอนนี้ สิบสามเดือนเนี่ยมัน สี่จุดห้า ใช่ไหม ถูกป่ะถ้าลดอีกสองครั้งมันจะ reflect มาที่สี่ แล้วตอนนี้ten year bond yield เท่าไหร่สี่ต้นๆฉะนั้นเนี่ย
ครับ
normal yield curve เนี่ยมันควรจะเป็นที่ว่าใครลงทุนระยะยาวจะได้ได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นแต่ที่ผ่านมามันเพี้ยนเพราะว่าโควิดเพราะว่านโยบาย
ใช่
คิว อี อะไรก็แล้วแต่งั้นถ้าเกิดว่าเราหลับตานะแล้วเรามองภาพ ภาพ slow ไปข้างหน้าประมาณสักหนึ่งปีเนี่ยเราจะเห็นนี่ครับสามสิบปียิวจะสูงกว่าสิบปีสิบปีจะสูงห้าปีห้าปีสองปีและสามเดือนนั่นหมายความว่าไง พี่เดาใจเฟดนะเฟดน่าจะอยากให้ yield curve กลับเป็น normal คือระยะสั้นน้อยกว่าระยะยาวนั่นหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับสู่โหมดปกติแล้วใช่ไหม ถูกป่ะเพราะว่าโหมดปกติเมื่อไหร่เนี่ย yield curve เอ่อตัว bond yield ระยะยาวต้องแพงกว่าระยะสั้นเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยพี่จะบอกว่าคนอาจจะมองว่าเฮ้ย hard hard landing เนี่ยไม่ใช่ละจะเป็น soft landing ก็จะกลับสู่โหมดการเติบโตเป็นปกติก็พี่พี่มองว่ามันจะเป็นช่วงชั่วคราวที่อยู่ในช่วงของการปรับฐานของตัว bond yield ให้ระยะสั้นลงมาระยะยาวจะสูงกว่าระยะสั้นและสุดท้ายทุกคนจะมองว่าเฮ้ยมันเหมือนเดิมกลับไปสู่โหมดการเติบโตเศรษฐกิจเงินเฟ้อเท่าไหร่ขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็จะเป็นโหมดที่เราเรียนกันในกับลาว่าจะไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นเป็น invent invent เอ่อเป็นนโยบายแปลกๆแล้วแต่จับตาดูห้าพฤศจิกาเพราะอะไรตัวชี้วัดไปตรงนี้เองถ้าเราไม่คุยเรื่องสงครามนะเราคุยตรงนี้เองครับถ้าคุณทรัมป์มาคุณทรัมป์ประกาศแล้วนะครับว่าผมจะ tax จีนสินค้าจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะ tax สินค้าประเทศอื่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเดาว่าเงินเฟ้ออเมริกาอาจจะไม่ลง ถูกไหมครับถ้าเงินเฟ้ออเมริกาอาจจะไม่ลงหรือลงน้อยกว่าคาดสิ่งที่ตลาด
อืม
imply คืออะไรครับ ดอกเบี้ยสี่ครั้งเนี่ยจะสี่ครั้งหรือเปล่าถูกไหม ถ้าคุณแฮร์ริสมาคุณแฮร์ริสก็ก็เป็นไปตามปกติแต่ถ้าคุณทรัมป์มาคุณทรัมป์ tax จีนมากขึ้น tax ยุโรปมากขึ้น tax สินค้าทั่วอื่นทั่วขึ้น การนำเข้าสินค้าของสหรัฐ ก็จะแพงขึ้น inflation อาจจะสูงขึ้นนั่นหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยที่คิดว่าจะเกิดขึ้นสองครั้งแล้วปีหน้าสี่ครั้งคิดใหม่ไหม ไม่แน่ถูกป่ะพอไม่แน่ปุ๊บ bond yield สหรัฐควรจะขึ้นไหม ควรจะขึ้น แล้วเกิดอะไรขึ้นดอลลาร์ควรจะอ่อนไหม ดอลลาร์จะแข็งครับ มันจะกลับด้านกับวันนี้เลยนะที่เรามองโลกว่า emerging market ได้ประโยชน์เงินบาทแข็งใช่ไหมครับแล้วอเมริกาอ่อนแต่วันนี้ถ้าทุกอย่างกลับไปเป็นโหมดนั้นแล้วถ้าคุณทรัมป์ทำจริงเนี่ยเงินเฟ้อสหรัฐอาจจะไม่ลงมากอย่างที่คิด การลดดอกเบี้ยอาจจะเท่ากับหรือน้อยกว่าดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่า bond yield ปรับเพิ่มขึ้นจะกลับไปโหมดนั้นเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไป tax ตัวสินค้าประเทศอื่นมากขึ้นคนอเมริกาจะจ่ายจะจ่ายซื้อภาษีมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าดอกเงินดอลลาร์แข็งขึ้นน่ะ นั่นหมายความว่าคนอเมริกาก็จะไม่จ่ายมากขึ้นนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือไอ้ที่คาดว่าดอกเบี้ยจะลงสี่ครั้งจริงหรือเปล่า ไอ้ที่คาดว่าดอลลาร์จะอ่อนจริงหรือเปล่าและถ้าดอลลาร์อ่อน emerging market แข็งและถ้าเกิดดอลลาร์แข็ง emerging market อ่อน เงินจะไหลเข้าอเมริกานะครับไม่ใช่ emerging market เพราะว่า story วันนี้ที่ Fund Manager call emerging market เพราะว่า call ว่าค่าเงินค่าเงินของ emerging market จะแข็งนะครับและดอลลาร์จะอ่อน ฉะนั้นห้าพฤศจิกายนเนี่ยพี่ถือว่าเป็น key highlight เลยต่อทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้จับตาดูครับที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยอเมริกาลงแต่ลงน้อยกว่าดอกเบี้ยไทยก็อาจจะลงน้อยกว่าที่คิด
อืม
หุ้นแบงก์ก็อาจจะไม่ได้แย่มากเพราะว่าหุ้นแบงก์มันจะตอบรับในเชิงลบจากดอกเบี้ยขาลงแต่ถ้า bond yield ขาขึ้นใครที่มองแบงก์แย่ๆอาจจะไม่แย่ดอกเบี้ยที่ว่าจะลงเยอะอาจจะลงแค่พอประมาณเหมือนกับที่แบงก์ชาติพูดใช่ไหมครับแบงก์ชาติบอกว่าเฮ้ยการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ใช่ดอกเบี้ยขาลงนะ เป็นการปรับเพื่อให้เข้าสู่ความสมดุลและรอดูสถานการณ์เพราะว่าท่านด็อกเตอร์เนี่ยตอนนี้คนถามท่านว่าการประชุมในเดือนธันวาเนี่ยจะลดดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าท่านบอกว่าเดี๋ยวเราปรับลดดอกเบี้ยลงให้เกิดความสมดุลนะแล้วก็รอดูงั้นพี่เชื่อว่าเขาจะรอดูว่าห้าพฤศจิกายนเนี่ยใครจะมาคุณผู้หญิงมาหรือคุณผู้ชายมาถ้าคุณผู้ชายมาเนี่ยพี่ว่าคุณต้องเอาตำราเดิมทิ้งนะแล้วตำราใหม่มาดูเพราะ yield curve จะสูงขึ้นแล้ว เผลอๆเนี่ยไอ้ที่มองว่า emerging market ค่าเงินจะแข็งเนี่ยอาจจะไม่ใช่อันนี้แค่การคาดการณ์นะก็ก็รอดูห้าพฤศจิกายนทีหนึ่งครับผม
การเมืองในบ้านเราก็ดูเหมือนจะร้อนระอุขึ้นมานิดนึงนะครับพี่นะฮะเออคือถ้าสมมติว่ามันอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความสะดุดอะไรขึ้นมาเนี่ยกลุ่มแบงค์ที่บอกว่าอาจจะดีมันอาจจะมันอาจจะพลิกเกมเลยไหมครับ
ใช่
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันดูเหมือนกำลังจะ
ก็
ขึ้นมามาตรการอะไรกำลังจะมาอยู่แต่
กำลังดีเนาะ
มันอาจจะสะดุดไหมเออ
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยตามการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยทุกสำนักเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยเศรษฐกิจจะดีมากเพราะว่าจ่ายแจกเงินใช่ไหมครับแจกเงินแล้วก็ท่องเที่ยวแล้วก็มีเรื่องของงบประมาณทุกอย่างเนี่ยจะมาดีสุดๆเลยไตรมาสที่สี่ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นหนึ่ง catalyst ก็ได้ที่ทำให้เอ้ยต่อให้ตลาดหุ้นไทยปรับฐานไปบ้างนะไม่ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังมี catalyst สำคัญก็คือว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะดีขึ้นไตรมาสที่สี่แต่ว่าสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าพี่เป็นนักลงทุนพี่ก็มองว่ามันเริ่มมีกระแสเหมือนเดิมละยุคยุคก่อนคล้ายๆคุณเศรษฐาตอนนั้นน่ะที่ตลาด overhang เพราะว่าเสถียรภาพรัฐบาลเพราะว่าก็มีคนมีผู้ร้องไปร้องเกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยตอนไหนก็ตอนที่คุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์ตอนที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าไม่ใช่ครอบงำนะครอบครองด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นโจ๊กนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ทุกคนมองคือการที่หัวหน้าพรรคหรือว่าแกนนำพรรคการเมืองเข้าไปที่จันทร์สองล่า แล้วบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยคือบ้านที่คุณทักษิณเรียกว่าถูกต้องให้อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ขณะที่วันนั้นเนี่ย คุณแพทองธารไม่อยู่นะคุณแพทองธารยังเรียนมินิวปออยู่ที่เมืองจีนแล้วต้องรีบบินกลับมาตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดให้ผู้ร้องเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเออ ไม่ใช่เพียงแค่พรรคเพื่อไทยนะพรรคอื่นๆเนี่ยที่เข้าไปบ้านจันทร์สองล่าวันนั้นเนี่ยถือว่าถูกคุณทักษิณครอบงำหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ย
อืม
เอ่อกกกตก็รับเรื่องมาแล้วจะยังไงต่อจะจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ส่งต่อหรือเปล่าเพราะสุดท้ายเนี่ยคนจะชี้ขาดคือทางคณะศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าแม้ว่ามันอาจจะอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดขนาดนั้นแต่ก็ประมาทไม่ได้นะว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดความผันผวนในในการเลือกตั้งสหรัฐไปบ้างเนี่ยแล้วตลาดหุ้นไทยดันมีประเด็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเกิดมารับคำร้องเรื่องของตัวการครอบงำนะครับของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยแล้วเริ่มมีกลิ่นเรื่องของการเรียกว่าการยุบพรรคหรือเปล่าเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นเลยไหมฮะยุบพรรคกับยุบสภา แต่กลายเป็นยุบพรรคกับยุบสภาเพราะว่าคนอาจจะมองว่าแล้วพรรคเพื่อไทยจะจะให้อำนาจกับคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าพี่ว่าส่วนตัวพี่นะไม่ ทำไมต้องให้เพราะว่ามันจะมันจะตอบสมาชิกพรรคไม่ได้เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำนโยบาย หนึ่งหมื่น บาทให้จบยิ่งทำจบเท่าไหร่เนี่ยเอาไปหาเสียงรอบหน้า แล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ดียุบสภาเลยไหม มันก็จะเกิดการปัญหาคือ overhang ว่าเสถียรภาพรัฐบาลก็เริ่มไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งพี่คิดว่าเราลืมไปแล้วสักพักหนึ่งตอนที่คุณแพทองธารรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้พี่ว่ากระแสตลาดเลยอาจจะต้องกลับมาโฟกัสบ้างอ่อนๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แดงเข้มนะเอาเป็นสีเหลืองๆว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเอ่อทางทางกกต.ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะจะมองยังไงเรื่องของตัวสถานภาพของตัวเอ่อตัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณแพทองธารก็มีประเด็นเรื่องที่ดินเอาพายอีก ไม่ใช่แค่เรื่องของการครอบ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 งำนะแต่เรื่องคดีเอาพายก็ยังไม่จบฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยมันจะกลับมาสู่รีโมทว่าสุดท้ายแล้วเสถียรภาพรัฐบาลจะเป็นยังไงแล้วนโยบายจะผลักดันได้อย่างที่พวกเราอยากจะเห็นว่าการผลักดันนโยบายระยะยาวจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็จะเป็นอีกอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตาดูในช่วงปลายปีและต้นปีหน้าครับ
ถ้าสมมติมันไปถึงจุดนั้นจริงกลุ่มแบงก์อาจจะต้องพักไปเลยไหมครับ
พี่ว่าก็กลุ่มแบงก์เนาะมันก็มีประเด็นเรื่องดอกเบี้ยขาลงอันนี้พี่ก็ต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันกระทบในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกและถ้าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสี่มันดีอยู่แล้วนะอีกเนาะเพราะว่ามันมาเพราะว่างบประมาณมันออกมาแล้วล่ะมันงบประมาณปีหกแปดก็จบแล้วมันมันมันไม่ต้องห่วงตรงนั้นนี่คือข้อดีส่วนหนึ่งก็คือว่างบประมาณปีหกแปดเนี่ยมันไม่ไม่ overhang เหมือนกับปีหกเจ็ดที่เกิดขึ้นในยุคคุณเศรษฐาตรงนี้พี่เชื่อว่าตลาดอาจจะมองว่าเอ้ยยังไงก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันก็เดินของมันได้แต่ว่ามันจะมีประเด็นต่อต่อมาในเชิงการเมืองนิดนึงว่าแล้วถ้าเกิด มีสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมาสมมติว่ามีการยุบพรรคยุบสภาแล้วแต่เนี่ยจะมีไหมหุ้นกลุ่มแบงก์จะเป็นไงพี่ว่าก็อาจจะพักไปบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเวลาที่นักลงทุนมองเขาจะมองว่า เศรษฐกิจเป็นยังไงผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรที่เกิดขึ้นตรงนั้นเองเนี่ยก็จะอยู่ที่การโชว์ฝีมือแต่ต้องยอมรับว่าพอลดดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคุณเท่าไหร่อันนี้ถ้าเกิดลดดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยระยะสักสอง สองสามไตรมาสอาจจะเป็นลบกับมาจิ้นแต่เราต้องดูครับว่าสินเชื่อโตไหม ลดราคาสินค้าราคา volume โตไหมสอง เอ็น พี แอล เนี่ยนิ่งหรือยังถ้านิ่งปุ๊บเนี่ยปีหน้าแบงก์อาจจะใช้วิธีการลดสำรองหนี้พยุงกำไรสามก็คือว่าถ้า Capital Market ไม่แย่จนเกินไปมีทิศทาง sideway เหวี่ยงขึ้นเนี่ย Capital Market จะทำงานแล้วก็ตัวค่าธรรมเนียมต่างๆทั้งโบรกเกอร์บลจ. Mark to Market จะดีขึ้นสามอันเนี้ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้กำไรของแบงก์น่ะไม่ไม่แย่จนเกินไปแต่ถ้าเกิดตอบอีกก็คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นอาจจะกังวลและพักพักตัวได้สั้นๆแต่ทุกอย่างอ่ะจะอยู่ที่เรื่องของอะไรพี่ว่าเรื่องที่ว่าความสามารถการกำไรของแบงก์จะทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่าแบงก์เนี่ย จ่ายปันผลดีและอย่าลืมพี่วายุ อย่าลืมพี่วายุ
อ
รัฐบาลจะอืยู่จะไปเนี่ยพี่วายุเนี่ยอยู่ในกำมือของ
ม
Fund Manager ฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับรัฐบาลถูกไหมครับว่าจะเป็นใครเพราะว่า ผู้จัดการลงทุนเนี่ยท่านก็มีเรียกว่ามีนโยบายในการที่จะเอาเงินแสนกว่าล้านเนี่ยมาลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้ตรงนั้นเองเนี่ยพี่ว่าจะจะเป็น downside risk ที่จำกัด downside risk ของกลุ่มธนาคารเพราะว่าธนาคารเนี่ยมีปันผลสูงและธนาคารหลายตัวเนี่ยได้ อี เอส จี score เนี่ย A double A triple A ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเข้าตากรรมการอยู่นั้นพี่เชื่อว่าระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะกระทบบ้างแต่ว่าระยะกลางและยาวถ้าราคาหุ้นอยู่ในโซนที่เขาลงทุนได้ระยะยาวเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็ยังน่าสนใจนะครับแต่ต้องย้ำว่าปีหน้ากลุ่มแบงก์ก็จะท้าทายมากกว่าปีนี้เพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยขาลงจะกระทบต่อกำไรเท่านั้นเองก็ก็ระวังนิดนึงในการเข้าลงทุนกลุ่มแบงก์นะครับ
Top pick อ่าที่พี่เอชอบที่สุดเลยนะครับอ่าแล้วก็น่าจะฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ อย่างที่ว่าไปได้เนี่ย ถือได้สบายใจหน่อยมีไหมครับ ตัวไหน
คือถ้าถ้าตอนนี้ เอ่อมันค่อนข้างจะเอียงไปทาง small bank นะแต่ว่า เค เค พี ขึ้นมาเยอะไง ขึ้นมาเยอะมากแล้วก็แล้วก็ไม่อยากที่จะให้ไป
ครับ
call buy แล้วไล่ราคาแต่ตอนนี้กลยุทธ์หลักๆของพี่นะคือเอ่อเรียกว่าต่อราคาเยอะๆต่อราคาเยอะๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่ลงเนี่ยก็ก็เป็นเพราะว่าผลพวงจากนโยบายไอ้ตัวที่ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นไปเยอะมากแล้วนะครับเอ่อ ถ้าพี่จะเลือกตอนนี้แบงก์ใหญ่ยังเลือกกรุงไทย กรุงไทยนะครับเป็น top pick แบงก์เล็กเนี่ย ธนชาตแล้ว เค เค พี อ่ะรอให้ราคาสักสักห้าสิบต้นๆหรือต่ำห้าสิบเนี่ยเปิด upside มากขึ้นน่าสนใจแต่ว่าราคานี้ไม่ไม่อยาก ราคาเพราะ เค เค พี ขึ้นมาจากสามสิบไปปลายมาห้าสิบกว่ามันก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าดอกเบี้ยขาลงเนี่ยแบงก์ใหญ่จะเสียประโยชน์ดอกแบงก์เล็กได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดจะเลือกนะอาจจะเป็น เค เค พี อาจจะเป็นขอโทษนะ ที แคป แล้วก็ลงมาคือ เค เค พี นะครับหรือ Tisco ถ้าราคาปรับฐานก็เล่นได้นะครับแบงก์ใหญ่ก็ตอนนี้เลือกเค
โอเคได้ครับ
ที บีเค ที บี ขอโทษที เค ที บี